แรกวัน 2 เกลือไปแล้ว วันที่ 3 มันคงไม่เกลือหรอก SSR ตัวจำกัดออกเถอะพี่เห็นแก่พระผู้เป็นเจ้าไซตามะบอกมีโหลดแบบนี้เห็นจะจ่าต่อยกว่าบาทดังบูมระเบิดจนเกิดเป็นประกายใต้สีทองอลังช่างมาแล้วตัวจำกัดออกเถอะขอร้องได้โปรดเห็นพระผู้เป็นเจ้าไลฟ์สดทุกวันเวลา 6 โมงเย็นมารายงานตัวด้วยนะเหล่าฮีโร่รายชื่อเราฮีโร่คลาส B ขึ้นไปที่สมัครสมาชิกกับเราขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับ SUPERSTARKIKI วันที่ 3 ในเซิร์ฟเวอร์ 611 ต้องทำอะไรบ้างดูกันเลยครับแม่มีจีนอสใส่เครื่ององค์ทรงเครื่องเธอช่างหรูหราโหมาให้กี้เห็นนะครับจีนอสเนี่ยจะมาใน rate ของตั๋วดำ UR ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้เดี๋ยวจะมีคลิปสุ่มด้วยนะครับก็ในเซิร์ฟเวอร์ 603 สุ่มเหมือนกันแล้วก็มีน้องๆหลายคนเนี่ยฝากสุ่มเหมือนกันครับเดี๋ยวพี่ขยายจอก่อนเดี๋ยวเจอกับจีนอสพรุ่งนี้เลยว่าจะแรงขนาดไหนเปิดเซิร์ฟเวอร์มา 2 วันพี่ว่าระบบใหม่ที่มันทำให้เราตัวได้ SSR ตัวแรกเป็นโจเซ่หรือว่าด้วงอะไรพวกนี้เหมือนจะช่วยใช่ไหมแต่ปรากฏว่าตัวจำกัดไม่ออกว่ะ SSR สุ่มมาได้ 3-4 ตัวแล้วครับไม่มีตัวจำกัดเลยตอนนี้เนี่ยสุ่มไปประมาณ 80 ใบไม่มีตัวจำกัดเหลือจะเชื่อฮะวันนี้บอกแล้วว่าไม่ดองครับก็เลยจัดแพ็คนี้มาเกลี้ยงแล้วเหมาหมดแล้วครับแพ็คสุดคุ้มพวกนี้ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะเปิดได้ตัวไก่บวกกับในโซนิกครับผ่านมาแล้ววันนี้วันที่3เนาะ supply รายวันเนี่ยเขาจะมีให้ซื้อโดยใช้588เพชรซื้ออันนี้ก็คุ้มสำหรับคนที่จะเก็บตัวดำตรงนี้คุ้มกว่าที่เราจะไปกดในแต่ละใบและนี่คือทีมล่าสุดของราชากิกี้ส่วนใหญ่จะเล่นไปทางนี่มากกว่าผ่านด่านธรรมดาเพราะว่ามีหน้ากากหวานนะฮะที่เราฆ่าตัวฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยลูกไฟจะเด้งขึ้นมา6แล้วก็ยังคงเป็น damage หลักโจซี่กับจีนอสนะจะบอกว่าจีนอสแรงกว่าว่ะ คนดูเคยเทียบกันไหมจีนอสกับโจซี่อ่ะจีนอสแรงกว่าขนาดปั้นไม่สุดอ่ะยิงทีหาย6อันนี้กว่าจะสูญสลายหายไปครับแถวหลังเนี่ยยังมีดิ้นมาสู้เราได้ครับส่วนผู้รี่เนี่ยยืนประกอบครับไหนๆก็มาแล้วก็ปั้นประชด GM ซะเลยวันที่3ของเซิร์ฟเวอร์นี้เราอยู่ในอันดับ 2,134 ของซาบาต้องบอกว่ายังปั้นไม่สุดนะพลังลบอยู่ที่ 41,647 ที่บอกว่าปั้นไม่สุดเพราะว่าเลเวลเรายังไม่เท่าไหร่เลยครับเราสามารถดันได้ประมาณ 36-37 ในวันนี้นะครับที่1เนี่ยเป็นอาจารย์น็อตแล้วขึ้นมาจริงด้วยนะอยู่กิวไม่อยากสร้างครับมีล่วงอาจูราโหมดกระโดดต่อยวัยรุ่นสร้างตัวที่ไม่อยากสร้างกิวเนี่ยก็สร้างจนได้นะครับหูมีด้วงอาจูราโหมดด้วยนึกถึงเซิร์ฟเวอร์595เราเลยที่เล่นด้วงนะไม่น่าเลยถ้าวันนั้นเรายังอยู่ป่านนี้เราจะเป็นยังไงครับเพราะตั้งแต่หนีด้วงมาก็เจอแต่ทีมไก่แจ้ ทุรนทุรายสายฟรีเกินเละเทะอันดับกิวอันดับตกนะมาอยู่อันดับที่3ครับรายูฮะเป็นหัวหน้ากิวเราแล้วก็ RX RZ อะไรหายไปไหนแล้วที่2นี่เป็นไม่อยากสร้างนินจาเป็นอันดับ1นะครับก็ถือว่าสนุกนะคนไทยทั้งนั้นเลยคนไทยเล่นกันเยอะนะทุกเซิร์ฟแหละเอาจริงคนไทยครองทุกเซิร์ฟเพราะว่า บิดทุกเซิร์ฟในวันนี้กงล้อพี่หมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกว่า3วันแรกเนี่ยเราจะเอาของทองล้วนๆเดี๋ยวจะมาลุ้นกันตอนหลังคลิปท้ายคลิปเลยว่าของทองเนี่ยที่เราเปิดมาจากกงล้อ3วันเนี่ยวันละ7อันจะได้อะไรครับจะคุ้มค่าที่แบก ID เราหรือเปล่าแต่ก่อนหน้านั้นเห็นตัวแดงไหมน้อง เห็นตัวแดงที่มันสดใสโชติช่วงชัชวาลได้ไหมวันนี้ เรามีลุ้นเราต้องเชื่อมั่นว่าเราจะได้ตัวจำกัดนะวันที่แล้วไป80ใบเกลือเละเทะแล้วไปนะทุกวันนี้เนี่ยทีมเป็นกระสอบทรายโดนตบยับน้อง มันสู้ใครได้ทีมมันบ้านอ่ะ มีแต่คนทักมาพี่ครับตบผมหน่อยครับสภาพทีมดูสภาพทีมพี่ก่อนวันนี้แหละที่ฉันจะได้เฉิดฉายล้างเกลือกันด้วยตู้ตัวเหลืองก่อนแล้วกันตัวเหลืองไม่หวังอะไรหวังอย่างเดียวแค่ล้างเกลือเอาเกลือออกไปจากไอดีมันจะได้ไม่สุ่มได้ตัวไก่ครับออกมาเป็นมนุษย์กบ เกลือได้ดีนี่ใบฟรีฮะเปิด30ใบเลย สำหรับตัวเหลืองไม่ได้หวังอะไรครับขอให้แบบเป็นตัว R ตัว N แล้วกันนะ R กับ N S S R ไม่ต้องออกเพราะเดี๋ยวถ้ามันออกแล้วมันจะไม่ออกในตัวแดงขอแค่เราพี่น้อง ได้ตัวคอหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ดินี่มันฟุกเฮเกาไข่ไม่ใช่รถเลอร์จีนัท อาจจะก็ปลด figure ปลด quest ได้ครับ มีตัวอะไรอีกไหมไม่มีนะโลที่2ของตัวเหลืองที่ไว้สำหรับล้างเกลือโดยเฉพาะไซตามะบอกว่าวันนี้มีหวังจัดๆครับแต่ไม่ได้หวังจากแกหรอกนะตัวเหลืองนะคนดูคอมเมนต์หน่อยคิดว่าพี่จะได้ตัวอะไรถ้าดูถึงตรงนี้นะอย่าเพิ่งกดข้ามไปดูนะครับเพื่อความเพลิดเพลินบางคนบอกว่าดีใจจังที่พี่ได้ภูริสภาพ ใครแช่งพี่นะขอให้มันเข้าไปในดีของตัวเองครับภูริเนี่ยได้ทั้งภูริได้ทั้งวัคซีนแมนไปเลยโลที่3ของตัวเหลืองยังคงเกลืออย่างต่อเนื่องเกลือแบบนี้ดีตัวแดงเราจะได้ไม่เกลือฮะมารัวๆอย่านะ SSR อย่าออกนะดีมาก มันก็เกลือเกินไปบอกว่าไม่ได้อะไรเลย <laughs> หวังว่าจะได้สักนิดหนึ่งนะ ตู้ rate ครับตู้เพิ่ม rate ของตัวแดงเนี่ยซิลเวอร์แฟรงค์มาตามคาดไก่แจ้นะ ไก่กุ๊กกุ๊กบอกให้ไก่กาละเล่อย่าไปสนใจครับเอาตู้ธรรมดาพอตัวที่หวังก็เหมือนเดิมปู่บอมไม่เอาเดี๋ยวก็ได้ละการันตีขออัศวินขับรถขอทัตสึมากิ2ตัวนี้มาลุ้นกันเลยลุ้นเลยวะลุ้นกันเลยในตัวแดง10ใบของตัวแดงหรือว่าใบที่90ของซาวา611สายธรรมะบอกว่าสุ่มอย่างมีความหวังคนดูเป็นกำลังใจให้กับราชากิกี้ผู้นี้มีกระตุกจิตกระชากใจค้างแบบนี้ SSR สีทองรังจางต่อยดังโบมองมาเป็นโอ้โห หมดแรงวะ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วก็ผู้สงสารสงสารแล้วใช่ไหมถามจริง โอ้ยทุกวันเลยวะยังไม่เป็นไรยังมีอีก20ใบคุณดูใครเล่ามันจะเกลือทุกวันนะวันแรกวัน2เกลือไปแล้ววันที่3มันคงไม่เกลือหรอก SSR ตัวจำกัดออกเถอะพี่เห็นแก่พระผู้เป็นเจ้าใส่ตมะบอกมีโหลดแบบนี้เห็นจะจ่าต่อยกว่าบาทดังบูมระเบิดจนเกิดเป็นประกายใต้สีทองอลังช่างมาแล้วตัวจำกัดออกเถอะขอร้องได้โปรดเห็นพระผู้เป็นเจ้าตัวที่ได้ช่างเหอะจงรวบรวมสมาธิรับมือศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าก่อนโอ้โห โอ้ยอะไรเนี่ยทีมโอ้โห โอ้ย โอ้ยตายแล้ว คุณดู เฮ้ยอยู่รอดไหมเนี่ย Tank Top Master ตัวที่2ฮะไอ้ไก่แจ้ โอ้ยได้แต่ละตัวตัวจำกัดอยู่ไหนเนี่ยมันเอา rate ตัวจำกัดออกไปแล้วเหรอ มันมีไหมเนี่ย เฮ้ย ไอตัวละคร20ตัวข้างบนนี่มันมีไหมเนี่ยออกแต่ไก่แจ้ด้านล่างน้อง เกินไปเปล่า โอ้เล่นเอาหนักนะ10ใบสุดท้าย ลุ้นมา โอ้โห3วันเลยเหรอ เอาหนักอยู่นะ GM นะ ขอหน่อยเหอะขอร้องเห็นแก่พระผู้เป็นเจ้าเน้นๆนะตั้งใจเล่นแล้วอยากยาวๆ6-1ตลอดไปมีกระตุกจิตกระชากไปมีขึ้นบนจอขึ้นอะไรน่ะขึ้นสีอะไรออกมาโอ้โห โอ้โห โอ้โห รุนแรง โอ้โหสเน็ค เฮ้ย โอ้โหรุนแรงจัดน้อง เฮ้ยไม่โอ้โห ไก่จัด มีอะไรให้เปิดอีกไหมวะเนี่ย มีตั๋วให้เปิดครบ100ใบและไก่ทุกตัวเฮ้ย เกินไหมเปล่า ได้ตั๋วม่วงมาด้วย แม่งทนไม่ไหวแล้ววะ โอ้โหหมั่น GM ว่ะ GM หมั่นมากเลยตอนเนี้ย คนดูเคยเกลือขนาดนี้ไหมครับเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย ที่ได้มาทั้งหมดนะ3วันเนี่ยพูลี่พิซเนอร์วัคซีนแมนนะ Tank Top Master 2ตัวอ้าย แค่นี้ไก่แจ้หมด100ใบ โอ้โหอะไรวะเนี่ยหาจากไหนได้อีกวะคนดู เดี๋ยวก่อนนะ ลองดูก่อน อ๋ออันนี้ไม่เสร็จ quest เด็กต้องมี7ตัว ตัวแดงเกลี้ยงอ่ะ ตัวแดงเหลือ3เพชรเหลือ179รออย่างเดียว โอ้รอเมื่อไหร่เนี่ยพรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีอีก10ใบพรุ่งนี้ได้ลุ้นต่อครับว่าเราจะเป็นยังไงฮะ โอ้พี่ปวดตับว่ะพี่หมดไฟจัดเลยว่ะ ไทเดมารูชื่อนี้อัปมงคงวะเนี่ย ทำไมมันได้แต่อย่างนี้วะ เฮ้ย ได้อันนี้มา20อันเปิดได้อะไรบ้างเนี่ย ของดี ตัวแดงเหอะตัวแดงมาแดงมีเท่าไหร่ละมี4ใบ เก็บไว้เปิด ของทอง โอ้โหหมดไฟจริงว่ะของทองเปิดมาอย่างน้อยก็เอาของทองมาปลอบใจครับว่าได้ของแรงๆของดีๆมาใส่ตัวหน่อยให้พลังมันขึ้นนักโทษนะเป็นคนกุญแจมือนักโทษนะ สิ่งที่ได้จากของทองที่เราหมุนกงล้อด้วยความยากลำบากดูโฆษณาบอยประกรณ์ทุกวันออกมาเป็นบอมโจมตีความเร็ว yes บู ไงน้องคุ้มค่าจัดน้อง3วันได้ของทองโจมตีความเร็วที่พร้อมจะเล่นงานคุณ <laughs> วาระสุดท้ายของพวกแกมาถึงแล้วว่าแต่ ของทองใส่ให้ใครครับเปิด ID มามีแต่ตัวไก่แจ้ เขาไปไกลแล้วเราเก่งสุดให้โจเซ่ใจเกเรของคนอื่นเขาเนี่ยตัว SSR ตัวจำกัดเต็มทีมตัว SSR บวกครับ ได้ของทองมาทำไมนี่ กระสอบทรายจัดน้องโอ้โหไม่บิดก็บุญแล้ว